ตารางคะแนนระส่ำงานนี้มีสะเทือน ทีมของวิภาวีลุ้นผงาดขึ้นเบอร์1เพราะอะไรไปดู สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น sportslike แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และก่อนจะไปรับชมกันต่อ แอดก็มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอสำหรับ YouTube Premium ที่ไม่มีโฆษณาคั่นมากวนใจ YouTube Premium ราคาถูกไม่มีโฆษณาคั่นมากวนใจ เพียงเดือนละ 59 บาท ของแท้ราคาถูก ตอนนี้แอดก็ใช้อยู่นะคะ แล้วถ้าหากบอกว่ามาจากช่อง เอเอ็นเอ็น sportslike นะคะ ก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษเพิ่มอีกค่ะ หากใครที่สนใจนะคะ ก็เข้าไปจิ้มลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลย หรือสามารถสแกน QR Code ง่ายๆตรงนี้เลย จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทีม Pink Spider ค่ะ หรือทีมของกัปตันคิมนะคะ ที่ยังไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนะคะ แต่จะมีแพ้ทีมเมกาวตีค่ะ และล่าสุดนะคะทำตารางคะแนนระส่ำอีกแล้วค่ะ พอล่าสุดแพ้ทีม GS ค่ะ 3-1 เซตนะคะ ด้วยคะแนน 20-25 25-16 25-27 และ 19-25 ส่งผลให้ตอนนี้นะคะ ทีมของกัปตันคิมค่ะมี 33 คะแนน และทำให้แฟนวอลเลย์บอลนะคะ ต่างลุ้นว่าทีมของวิภาวีจะผงาดขึ้นเบอร์1แทนได้หรือไม่ เพราะตอนนี้ค่ะทีมของวิภาวีนะคะ หรือทีมฮุนไดค่ะ มี 32 คะแนน ซึ่งตามหลังอยู่เพียงแค่ 1 คะแนน เดี๋ยวเรานะคะลองมาดูตารางคะแนนล่าสุดกันก่อนดีกว่าค่ะ ทีม Pink Spider นะคะมี 33 คะแนนฮุนได 32 คะแนน GS ค่ะ อันดับ 3 มี 25 คะแนน IBK ค่ะ ทีมของชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมี 22 คะแนน อันดับ 5 เลสปาร์ค ทีมของเมกาวตีมี 20 คะแนน อันดับ 6 นะคะไฮพาร์ทค่ะ มี 12 คะแนน อันดับ 7 ค่ะ กวางจูเปเปอร์แบงค์นะคะ มี 6 คะแนนค่ะ และในวันที่ 12 ธันวาคม 2566 นะคะ โดยทีมของฮุนไดนะคะ ก็จะพบกับกวางจูเปเปอร์แบงค์ค่ะ ในวันที่ 12 ธันวาคม 2566 นะคะ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่า หากทีมฮุนไดนะคะ สามารถเอาชนะกวางจูเปเปอร์แบงค์ไปได้ ก็จะพังงาดขึ้นเบอร์1ทันทีค่ะ แต่ลูกกลมๆนะคะ ก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ อาจจะมีการพลิกเกม แต่จากสถิตินะคะ ทีมฮุนไดเหนือกว่าค่ะ เนื่องจากในตอนนี้นะคะ ทีมของกวางจูเปเปอร์แบงค์ค่ะ มี 6 คะแนน ซึ่งอยู่อันดับท้ายตารางนะคะ แต่ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ และก็ต้องยอมรับนะคะว่าในตอนนี้ค่ะ ทีมของฮุนไดนะคะ มาดีทั้งสถิติเกมรับเกมลุกค่ะ ก็ต้องมารอลุ้นกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะคะสำหรับการแข่งขันของฮุนไดและทีมกวางจูเปเปอร์แบงค์ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แฟนวอลเลย์บอลค่ะ ต้องส่งแรงเชียร์แรงใจ ให้ทั้งสองทีมในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ และทั้งหมดค่ะคือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาของเรากันทุกคนด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ